สวัสดีครับ อยู่กับผมช่อง YouTube แชแนล สำหรับคนที่เข้ามาแล้วก็ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของผมด้วยนะครับ วันนี้ก็ทอผ้าเหมือนเดิมครับ เหมือนเดิมครับ อันนี้ ผ้านี้เป็น ผ้า ห้าตะกอ ยกดอกลูกแก้ว ภาษา ภาษาคนทอผ้าเขาเรียกว่ายกดอกลูกแก้ว ห้าตะกอ อันนี้เป็นผ้าลายพญานาค หรือเขาเรียกว่านาคนาคเรียกทรัพย์ ก็ลายผ้าก็ประมาณนี้ ภาพอาจจะไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ เพราะว่า กล้องไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ สำหรับคลิปนี้ก็ แค่นี้ก่อนละกัน เดี๋ยวตอน ทอเดี๋ยวจะ ถ่ายให้ดูอีก เพราะว่าต้องถือ ต้องตั้งกล้องเอาไม่มีคนถ่ายให้ รอตอนทอเดี๋ยวจะถ่ายให้ดูอีกอีกทีหนึ่ง ครับสำหรับกับคลิปนี้ก็ จบเพียงเท่านี้ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ